คุณกำลังรับฟัง Ghost Story Time คืนปล่อยผี สนับสนุนรายการโดย สินค้าจากรายการคืนปล่อยผี สั่งซื้อได้ทางเพจ Facebook คืนปล่อยผี เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ ชื่อเรื่องว่ามันอยู่ในนั้น นะครับ มันเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่ ผู้หญิงท่านหนึ่งส่งมานะครับเขาชื่อว่าคุณใหม่ คุณใหม่เป็นผู้หญิงนะครับ เพราะว่าสาเหตุที่พูดแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีผู้ชายก็เป็นคุณใหม่ด้วยชื่อใหม่ ผู้หญิงก็ชื่อใหม่ก็ได้ครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าคุณใหม่ท่านนี้ที่ส่งมาเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงนะครับ เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเมื่อ 8 ปีก่อนที่จังหวัดนครราชสีมา หรือว่าที่เราเรียกกันว่าโคราชนี่แหละครับ คือคุณใหม่เนี่ยครับทำงานอยู่ที่กทมนะครับ แล้วก็มีแฟนนะฮะชื่อว่าคุณกรณ์ทำงานอยู่ในบริษัทเดียวกันนะครับ เป็นสาวออฟฟิศนะครับ และคุณกรณ์เองก็เป็นหนุ่มออฟฟิศนะครับ ก็มาเจอกันก็คบหาดูใจกัน ก็แต่งงานกันนะครับ คุณใหม่เองเนี่ยจะมีเพื่อนรักอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าคุณปิม ปิมเนี่ยเป็นสาวโคราชครับ แล้วก็เข้ามาทำงานในกทมนะครับ ณ ตอนนั้นครับปิมเป็นสาวโสดนะครับ ก่อนหน้านั้นที่คุณใหม่ยังไม่มีแฟนเนี่ย ไปไหนก็ไปกันนะครับ มีปิมก็ต้องมีใหม่ มีใหม่ก็ต้องมีปิมอะไรประมาณนี้ แต่เนื่องด้วยคุณใหม่ครับก็มีครอบครัวนะครับ ก็ทำให้ปิมนะครับก็เรียกว่าห่างๆกันหน่อย แต่ความสนิทเป็นเพื่อนเนี่ยยังเหมือนเดิมครับ ณ ตอนนั้นครับก็ทั้งคู่เองก็ดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆครับ จนวันหนึ่งน้องปิมเองก็มาบอกกับใหม่ว่า คือปิมเนี่ยมีพี่น้อง4คนนะครับ เป็นสาว3ท่านเลย นะครับ มีพี่น้องเป็นผู้หญิงนะครับ3คนเลย ส่วนคนเล็กเนี่ยเรียกว่าเป็นลูกหลงแล้วกัน นะครับ ก็เป็นผู้ชายชื่อว่าเจ้าเป้ ปิมก็บอกว่าเดี๋ยวเนี่ยวันที่เนี้ยนะครับ ตรงกับเดือนธันวา นะครับเขาจะบวชลูก บวชน้องชาย นะครับ อย่าลืมไปนะครับ ก็ส่งแจกการ์ดหมายกำหนดการในการบวชอุปสมบทนี่แหละครับ บวชน้องคนเล็ก ตอนนั้นก็คิดในใจว่าเฮ้ย เราจะได้ไปเที่ยวโคราชแล้ว นะครับ เพราะก่อนหน้านั้นไม่ค่อยได้ไปไหนแล้วครับ เพราะว่าใหม่กับอากรเนี่ยครับงานเยอะ แล้วทำงานครับจันทร์ถึงเสาร์ มันมีวันว่างแค่วันอาทิตย์อ่ะ นอกจากวันนักขัตฤกษ์อะไรเงี้ยก็จะมีวันว่างหน่อยครับ ก็แจกการ์ดแจกอะไรกันครับ เพราะว่างานเนี่ยมันจะมีเสาร์อาทิตย์นะครับ การบวชนะก็คือการกินเลี้ยงในวันเสาร์นะครับ มีดนตรีมีโต๊ะจีนต่างๆนานา แล้วก็วันอาทิตย์ครับก็จะแห่นาคเข้าโบสถ์ก็เป็นอย่างเงี้ยฮะตามปกติของประเพณีไทยกัน พอถึงวันหมายกำหนดการนะครับในการที่จะบวชน้องเพื่อน นะครับตัวของใหม่กับกรก็เตรียมแผนกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรานะครับขับรถชิวๆไปเที่ยวโคราชนะครับแล้ววันอาทิตย์เนี่ยนะครับก็กะว่าฮะเดี๋ยวแห่นาคเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยเราขึ้นเขาใหญ่กันสักคืนหนึ่งนะวันอาทิตย์เนี่ยไปนอนเขาใหญ่ดีกว่านะครับแล้วก็ลางานวันจันทร์สักวันหนึ่งนะครับแล้ววันจันทร์ตอนเย็นๆบ่ายๆก็ขับรถกลับกทมครับ เนื่องจากว่าโคราชกับกทมเนี่ย มันก็ไม่ไกลกันนะครับขับรถประมาณสัก300กว่าโลก็ถึงกันแล้วนะครับ แผนในวันนั้นก็ ถูกกำหนดขึ้น เช้าวันเสาร์ก็เดินทางกันไปนะครับแต่ปิ่มเนี่ยเขาล่วงหน้าไปแล้วเนื่องจากว่าไปเตรียมงานเตรียมอะไรกันนะครับ ก็ไปถึงบ้านงานครับก็ตกเวลาประมาณสักบ่ายโมง ขับรถออกไปสายๆครับไปถึงบ้านงานประมาณสักบ่ายโมง งานกินเลี้ยงนะครับจะมีจัดขึ้นประมาณสัก6 โมงเย็น นะครับก็ไปถึงบ้านงานก็ไปพูดคุยกันอะไรกันก็นะครับตัวของเป้เองด้วยความที่เป็นนาคนะครับตอนนั้นก็โกนหัวแล้ว นะครับใส่ชุดนาคก็เดินรับแขกอะไรต่างๆนานา ก็มาสวัสดีครับ ตัวกรเองกับใหม่เองก็สวัสดีไหว้อะไรไป เสร็จสับเรียบร้อยก็เข้าสู่พิธีการนะครับในการที่จะนั่งกินโต๊ะจีนกันนะครับแล้วก็มีวงดนตรีนะครับแล้วก็เอาพ่อนาคแม่นาคนะครับรวมถึงน้องปิมนะครับน้องเป้รวมถึงพี่น้องที่อีก2คนนะก็ขึ้นไปขอบคุณแขกตามภาษาครับก็เดินถ่ายรูปกันตามโต๊ะตามงานต่างๆนานาในวันนั้นครับตัวก่อนเอง ก็ได้ไปรู้จักกับคนกลุ่มหนึ่ง ก็คือคนที่เป็นญาติของน้องปิมนั่นแหละครับ เขาก็มานั่งในโต๊ะด้วยก็พูดกันถูกคอนะครับเป็น หนุ่มๆแถวนั้นแหละ พี่กรณ์เองก็แบบด้วยความที่แบบตัวเองก็มานะ แล้วก็ไม่รู้จักใครอ่ะนะครับรู้จักแต่ไอ้เจ้าปิมคนเดียว วันนั้นก็ได้รู้จักกับชายกลุ่มเนี้ย3คนเนี่ยนั่งโต๊ะเดียวกัน ก็พูดคุยกันถูกคอก็กินดื่มกันไปโอ้โหสนุกสนานครับ พอในวันนั้นมันความถูกคอมันบังเกิดครับแอลกอฮอล์มันเข้าเส้นเลือดแล้วนะครับ ก็เกิดการกล้าหาญก็ไปเต้นหน้าฮ้าน เต้นหน้าเวทีนะครับสนุกสนานกันมากเลยวันนั้นครับก็มีความสุขกันจนเวลามันล่วงเลยมาถึง5 ทุ่มครับ ตามต่างจังหวัดเนี่ย5 ทุ่มครึ่งเนี่ยต้องงดใช้เสียงแล้ว นะครับเพราะว่าดนตรีจะเลิกประมาณสักเกือบเที่ยงคืนก็คงต้องจบแล้ว ลืมคิดไปว่าเฮ้ย ลืมหาที่นอนนี่หว่า นะครับเพราะตอนที่มาเนี่ยไม่ได้แพลนเลยกะว่ามานอนบ้านงาน แต่ในตอนนั้นครับบ้านงานครับก็เป็นบ้านไม้2ชั้นธรรมดาธรรมดา นะครับด้านล่างเป็นปูนด้านบนเป็นไม้แล้วงานบวชครับมันเป็นงานบุญใหญ่คนก็มาเยอะมาจากกรุงเทพมั่งมาจากโน่นนี้นะทำให้บ้านงานโอ้โหคนเพียบเลย ทีนี้ใหม่ก็ไปสะกิดสามีก็บอกก่อน วันนี้เรานอนไหนกันเนี่ย นอนบ้านงานคงไม่ได้หรอกนะเพราะว่าคนอยู่กันเต็มเลยจะไปนอนไหนกันล่ะแล้วมองไปรอบๆเนี่ยมันก็คือป่าตามต่างจังหวัดนะฮะคือบ้านก็ห่างๆกันอะไรประมาณนี้ ก็มาปรึกษาปิมนะครับ ปิมก็บอกว่านอนที่บ้านนี้ก็ได้แต่ว่ามันก็เสียงดังหน่อยนะคนก็เดินไปเดินมาอะไรเงี้ย ขึ้นไปนอนข้างบนก็ได้นะครับแต่พอขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ยโอ้โหปรากฏว่ามุ้งเนี่ย กางกันแบบหลายมุ้งเลยแล้วก็มีคนนอนกันแน่นเอียดเลยณตอนนั้นครับตัวใหม่ก็บอกว่าปิมเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปหาโรงแรมนอนดีกว่าคืนเดียวเอง ปิมบอกจะดีเหรอแล้วพี่กรณ์ก็เมาแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรใหม่ เราขับได้ เราขับรถได้แถวนี้มีโรงแรมไหม ปิมก็นึก ตอนที่เราอยู่อ่ะมันไม่มีนะ มันต้องขับไปประมาณสัก ที่ตัวอำเภอประมาณสัก 30-40 โลอ่ะไหวไหมล่ะ ไหวไหวไหวเดี๋ยวเราขับไปด้วยกัน แต่ว่าตอนนี้มันดึกแล้วนะเธอนอนนี่ดีกว่าไหม อาศัยแบบเบียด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 กันนอนเนี่ยตรงเนี้ยได้นะ ใหม่บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต้องอาบน้ำอาบอะไรต้องแต่งเนื้อแต่งตัวอีกตอนเช้าต้องแห่หน้าเข้าโบสถ์อีกแล้วเราจะไปอาบน้ำที่ไหนอะไรเงี้ยเนี่ย ปิมบอกว่าขอโทษด้วยนะเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่าแม่ก็ไปเชิญแขกมากันเต็มเลยเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอก ได้ได้ไม่เป็นไรปิมไม่ต้องห่วงนะเราสบายสบาย ครับนะตอนนั้นใหม่กับกรก็เมาฮะ ก็นั่งเบาะซ้ายนะครับใหม่ก็ขับรถออกมา อำเภอมันไปทางไหนวะ นะครับแล้วด้วยความที่เป็นต่างจังหวัดชนบทเนาะ สัญญาณโทรศัพท์เนี่ยโอ้โห8 ปีก่อนครับ มันไม่ได้เสถียรเหมือนตอนนี้ถึงเสถียรเนี่ยมันก็คงไม่มีสัญญาณแบบนี้แหละครับ ก็ขับมาเรื่อยๆครับก็ตั้ง GPS มา GPS เมื่อ8 ปีครับโอ้โหไม่ต้องห่วงครับมันหาสัญญาณมันหมุนตลอด ขับมาเรื่อยๆครับก็พยายามขับดูทางดูป้ายดูอะไรไปตามรอยเก่าที่เคยขับมานั่นแหละ ขับลัดเลาะลัดเลาะลัดเลาะมาเรื่อยๆครับ จนมาถึงไหนก็ไม่รู้ เขามีความรู้สึกว่าเขาขับมาไกลแล้วนะ พี่กรณ์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับก็สลบไปแล้ว นะดื่มเยอะ จนไปถึงที่หนึ่งแล้วกันนะครับมันเป็นแสงแดงๆแวบๆตรงนั้น ก็มองออกไปเอ้าเฮ้ย มันเป็นโรงแรมนี่หว่า นะเป็นโรงแรมครับ แล้วก็มีไฟแดงๆอ่ะเป็นไฟแบบ คล้ายๆว่าหลอดนีออนเนี่ยธรรมดาธรรมดานะครับเขาหุ้มด้วยสีแดง หุ้มด้วยสีแดงครับก็เห็นเป็นแบบแดงๆ ก็มองเข้าไปแล้วก็ด้านล่างของไอ้ป้ายนีออนเนี่ย มันเขียนคำว่าโรงแรม เฮ้ยเจอโรงแรมแล้วนะครับนี่หรือเปล่าว่าที่ไอ้เจ้าบิ่มมันบอกอ่ะ ก็ตัดสินใจขับรถเลี้ยวเข้าไป นะครับปรากฏว่ามันเป็นโรงแรมที่แบบว่า คือมันมีชั้นเดียว คล้ายๆว่าม่านรูดอย่างนั้นน่าจะเป็นม่านรูดนั่นแหละ ก็เป็นห้องแถว ที่กั้นเป็นล็อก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 แล้วก็มีม่านรูดเปิดปิดเปิดปิดประมาณเนี้ย สักพักครับใหม่ก็มองแล้วบอกโห โรงแรมดูโคตรเก่าเลยว่ะ เอาวะ นอนก็นอนวะไหนๆก็ไหนๆแล้วคืนเดียวก็ปลุกพี่กรณ์ ตื่นได้แล้วพี่ เนี่ยถึงโรงแรมแล้วพี่กรณ์ก็งัวเงียงัวเงียอ้าวโอเคโอเคถึงก็ถึงนะครับก็ขับรถเข้าไปก็มีเด็กวิ่งมาปิดม่านรูดอะฟ้าบ ปิดเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ350แถมน้ำขวดหนึ่งค้างคืนหรือชั่วคราวครับ ใหม่ก็บอกว่าอ๋อค้างคืนค้างคืนค่ะ ก็ส่งน้ำมาก็จ่ายตังไป350ตัวพี่ใหม่ก็บอกให้ทิปไปอีก50 บาท เด็กก็ดีใจครับเด็กเป็นเด็กผู้ชายนะครับแล้วก็แต่งตัวแบบใส่กางเกงยีนขาสั้นนะครับดูแบบเหมือนเด็กแว้นน่ะเสื้อกล้ามสีดำยืนยืดๆหน่อยครับผมผอม สักพักเด็กคนนี้ก็เดินกลับไป ตัวพี่ใหม่เนี่ยก็ประคองพี่กรณ์พี่กรณ์ก็งัวเงียเซซ้ายเซขวาก็เปิดประตูเข้าไป ด้วยความที่นะครับ พี่ใหม่เองนี่ครับไม่เป็นคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผีนะไม่เคยฟังเรื่องผีดีกว่า เขามีความรู้สึกว่า เรื่องผีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระ ใครมันจะมาเจอเป็นสตอรี่เป็นเรื่องราวเล่ากันได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครหรอกไปเจอผีอะไรได้ขนาดนั้นถ้าผีมันมีจริงเนี่ยโอ้ป่านนี้ก็บีบคอหักคอไอ้คนที่ทำมันตายแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่ทำร้ายเขาถึงแก่เสียชีวิตเนี่ยยังลอยนวลอยู่ได้แสดงว่าผีไม่มีจริง ผีเนี่ยมันกลับมาหักคอเขาไม่ได้คือความเชื่อมันเป็นอย่างนั้นครับณเวลานั้นก็เปิดประตูไป พี่ใหม่บอกว่า มันเป็นกลิ่นโคตรอับ มันเป็นกลิ่นโคตรอับดีกว่าเหมือนเราซักผ้า แล้วผ้ามันไม่แห้ง แล้วเราเก็บผ้านั้นกลับมาใส่ตู้อ่ะกลิ่นอย่างนั้นเลยนะครับเหมือนผ้าชื้นๆประมาณนั้นเขาให้นิยามอย่างนั้นครับ แต่เนื่องด้วยว่ามันมาแล้วอ่ะทำยังไงและสามีก็เมาอ่ะ ก็เบ็ดเสร็จก็เรียบร้อยพี่กรณ์ก็ขึ้นเตียงไปก่อนเลยฟับ เรียบร้อยนะครับพี่ใหม่ด้วยความที่เป็นผู้หญิงก็อ่ะเอาไป นะครับแล้วไฟในนั้นนะครับมันก็สร้างบรรยากาศ ในการที่แบบนะจะมีอะไรกันก็คือเป็นไฟสีๆอ่อนๆนะครับสลึมสลือมันไม่ค่อยสว่างครับสว่างอยู่หลอดเดียวก็คือห้องน้ำ ก็ไปเปิดห้องน้ำปุ๊บเรียบร้อยก็เข้าห้องน้ำไป ก็ล้างหน้าล้างตาอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยวางโทรศัพท์นะครับไว้ตรงข้างๆเตียงมันจะมีที่วางโทรศัพท์ครับวางโทรศัพท์ ก็วางโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ย วางไว้ครับ พอวางไว้ตัวแกก็เอ้ยมันร้อนมันเหนื่อยอะนะครับก็อาบน้ำดีกว่าแกก็เปลี่ยนเสื้อผ้า ก็เข้าอาบน้ำนะครับในระหว่างอาบน้ำเนี่ย ถ้าตามม่านรูด ถ้าเชื่อว่าหลายๆคนเคยเข้าก็จะรู้ดีว่า ไอ้ประตูห้องน้ำเนี่ย มันเป็นบานกระจกครับ ก็คือเวลาที่เราอาบน้ำเนี่ย คนที่อยู่ข้างนอกจะมองผ่านกระจกเห็นเลยนะครับแต่มันจะเป็นกระจกขุ่นๆนิดนึง นะครับก็จะเห็นเลย ตัวของพี่ใหม่ก็ไม่ได้สนใจแล้วครับใครจะมองอะไรก็สามีตัวเองก็ไม่ได้สนใจก็อาบน้ำไปเปิดฝักบัว ในระหว่างที่อาบครับ โทรศัพท์มันดัง นะครับมันดังตุ๊ด นะแต่เสียงเนี้ย มันได้ยินไม่ค่อยชัดแต่ได้ยินน่ะเหมือนโทรศัพท์เนี่ยมันดังตุ๊ด ตุ๊ด แล้วสักพักหนึ่งเสียงเป็นเสียง สายเข้า อูด อูด กรีนกรีน พี่ใหม่บอก นี่ใครโทรมาวะสงสัยปิ่มแน่เลยโทรมานะครับก็รีบอาบ เช็ดเนื้อเช็ดตัวก็นุ่งกระโจมอกเอาผ้าขนหนูนุ่งกระโจมอกมา ก็มาดูโทรศัพท์ปรากฏว่าโทรศัพท์มันไม่ได้มีสายเข้าครับ ไอ้เสียงมันมาจากไหนวะหรือว่าพี่กรณ์วะนะครับก็ไปดูที่กระเป๋าเสื้อของพี่กรณ์ก็หยิบโทรศัพท์ออกมาก็ไม่มีสายเข้านี่หว่า เฮ้ยแล้วเมื่อกี้มันเสียงอะไรวะ เฮ้ยไปแกก็เข้าไปแต่งน้องแต่งตัวเรียบร้อยครับ นึกภาพตามนะครับ เตียงเนี่ยมันอยู่ชิดผนังถูกไหมครับ แล้วปลายเท้าเราเนี่ยมันคือห้องน้ำ นะครับแล้วก็มีโต๊ะเล็กๆนั่งได้2คนนะครับเป็นชุดรับแขกเล็กๆครับนั่งได้แค่2คนแล้วก็มีโต๊ะกลมๆอยู่ตรงกลาง แล้วข้างเตียงเนี่ย นะครับก็จะมีที่วางโทรศัพท์ เป็นไม้สี่เหลี่ยมเล็กๆตอนนั้นครับก็ผลักตัวพี่กรณ์เนี่ยเข้ามุม นะตัวของพี่ใหม่เองก็ขึ้นไปนอนนะครับก็แสดงว่าพี่ใหม่เนี่ยนอนริม ฝั่งนี้ส่วนตัวของพี่กรณ์นะครับนอนริมติดกำแพงเลย นะครับ ก็นอนไป นะครับในระหว่างที่นอนก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นด้วยความที่ตัวเองก็แบบ คือมันแปลกที่ แล้วหมอนนี่ก็มีกลิ่นอับมากเลยเขาก็ไปเอาผ้า นะครับเอาเสื้อตัวเองเนี่ยครับเอามาปูนะครับเพราะว่านอนแล้วรู้สึกว่าเช้ามาคันแน่เลยแต่พี่กรณ์เนี่ยแกไม่สนใจแล้วครับก็หลับไปแล้ว ในระหว่างที่นอนไปนึกภาพตามนะ เล่นโทรศัพท์ไปหยิบโทรศัพท์8 ปีก่อนไม่ได้เหมือนตอนนี้ครับ แกก็ดูโน่นดูนี่ไปเท่าที่มีให้ดูอ่ะสัญญาณโทรศัพท์ก็มีประมาณสัก2ขีด3ขีด2ขีด3ขีดขึ้นอย่างเงี้ย แกก็ดูไปก็รู้สึกง่วงนอน ก็เอาโทรศัพท์วางไว้ ข้างๆตรงหัวเตียงนั่นแหละ นอนไป หันหน้ามาทางโทรศัพท์นึกภาพตามนะหันหลังให้กับแฟนตัวเอง พอนอนไปสักพักครับ โทรศัพท์อ่ะ มันต้องมีปฏิกิริยาของคนส่งข้อความหรือไม่งั้นก็ มีสายเข้าหรือเมสเสจเข้าหรืออะไรก็แต่โทรศัพท์มันจะเป็นไฟขึ้นมาถูกไหมครับ สว่างขึ้นมา สักพัก จากโทรศัพท์ที่มันวางนิ่งๆเนี่ย มันก็ไฟก็ขึ้นมา ก็แสดงว่าโทรศัพท์มีใครทำอะไรแล้วมีคนส่งข้อความเลย ตัวของพี่ใหม่ก็หยิบโทรศัพท์มาดูอีกรอบนึง หยิบมาดูพอหยิบมาดูก็ดูเอ๊ะมันก็ไม่มีอะไรนี่หว่าทำไมโทรศัพท์เรานั่นวะ นะครับก็ตัดสินใจปิดเครื่อง ปิดเครื่องนะเพราะว่าแบบเวลาที่ไฟมันเป็นแสงออกมาเนี่ยมันแยงตา ก็ปิดเครื่องดีกว่าปิดเครื่อง ในขณะที่ปิดเครื่องก็วางก็นอนไปหันหน้าไปทางโทรศัพท์หันหลังให้แฟน อยู่ดีๆครับ โทรศัพท์ มันเปิดเครื่องเอง แล้วโทรศัพท์ของพี่ใหม่เนี่ยมันเป็นยี่ห้อหนึ่งที่เวลาเปิดเสียงเปิดเครื่องเนี่ยมันจะดัง กลิ้ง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  มันเสียงงี้ฮะ โทรศัพท์มันเปิดเครื่อง ในระหว่างนั้นพี่ใหม่ก็ตกใจเอ้ากูปิดแล้วนี่หว่ามันเปิดเครื่องได้ไงวะโทรศัพท์มันน็อกหรือเปล่าวะ นะครับก็ตัดสินใจเอื้อมมือจะไปหยิบโทรศัพท์ไฟมันสว่างถูกไหมครับ ในขณะที่ตัวเองกำลังเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ มันก็มีอีกมือหนึ่ง มาจับมือพี่ใหม่มับ แต่มือนั้นน่ะ มันเป็นมือเหมือนเปื้อนโคลนน่ะ ลักษณะเหมือนมือเขาเปื้อนอะไรสักอย่างสักพักพี่ใหม่ก็ชักมือกลับปุ๊บเฮ้ย อะไรวะ โทรศัพท์ มันก็ มีแสงสว่างเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ในแสงสว่างของโทรศัพท์นั้น ไฟในห้องน้ำเปิดไว้ดวงหนึ่งแบบเหมือนที่ผมบอกฮะมันไม่ได้สว่างอะไรมากมาย ไฟโทรศัพท์มันแดงมันสว่างขึ้น พร้อมกับมีใบหน้าของใครสักคนหนึ่ง ยื่นเข้ามาเข้าแสง แล้วก็ ส่งเสียง เท่านั้นแหละครับตัวพี่ใหม่พังงะ แล้วก็ยกเท้าถีบประมาณหนึ่งประมาณว่ากูตกใจสุดขีดอะกูก็ยกเท้าถีบ แต่มันถีบวืด นะครับ สักพักร่างเนี้ย ค่อยๆลุกขึ้น พร้อมกับไฟโทรศัพท์ที่มันสาดเข้าไปใต้คางของ ใครก็ไม่รู้ ค่อยๆโน้มตัวลงมาแล้วเอาหน้ามาใกล้ๆกับพี่ใหม่แล้วก็ทำเสียง เท่านั้นแหละครับพี่ใหม่สั่นไปหมดเลย สั่นไปหมดสั่นไปหมดแล้วก็มีเสียงพูดมาแบบ พร้อมกับลมหายใจเหม็นๆว่า ออกไป ออกไป พี่ใหม่เอาเท้าถีบพี่กรณ์พี่กรณ์ตื่น ผีหลอกพี่กรณ์ตื่นผีหลอกพี่กรณ์เอ้ย อะไรวะผีเผลออะไรมันไม่มีหรอก ถีบแล้วถีบอีกพี่กรณ์ก็ยังแบบทำท่าแบบเหมือนคนเมาอ่ะลองนึกภาพดูครับ สักพักครับตัวพี่ใหม่อ่ะลุกขึ้นมามายืนตรงปลายเตียง แทนที่มันจะหายไปเหมือนในหนังถูกไหมครับ มันไม่ได้หาย ร่างเนี้ยคือมองไม่ถนัดอ่ะมีแสงไฟแค่โทรศัพท์เราเนี่ย ส่องเข้ามา สักพักครับพี่ใหม่ก็เอาเท้าไปสะกิดสามี พี่กรณ์ตื่นพี่กรณ์ ไอ้กรณ์ตื่นตื่นไอ้กรณ์เอ้ย อะไรนักหนาวนี่จะนอนจะนอนจะนอนไปไหนก็ไปไป แน่นะว่าไปไหนก็ไปเริ่มไปเรียกพี่แล้วสักพักครับหลับตา และนึกภาพอะ เดินผ่านผี แกบอกว่ามันเป็นจังหวะนรกคุณเนตร ผีตอนเนี้ยมันยืนท่าเดิม ยืนอยู่ในท่าเดิมเลย แกค่อยๆย่องอ่ะ เหมือนปานประหนึ่งว่าเดี๋ยวกูหลุดหลังมันไปเนี่ยกูวิ่งสุดขีดเลยห่างกันประมาณสักฟุตหนึ่ง ต้องผ่านนะฮะเพราะห้องมันแคบ พอแกเดินมาเนี่ย ในจังหวะนั้นครับ แม่งหันหน้ามาฟับ เท่านั้นเลยครับพี่ใหม่ร้อง ผีหลอกผีหลอกผีหลอก กระแทกประตูตึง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 ประตูมันดึงแต่แกกระแทกจะให้เปิดดันออกไปมันไม่เปิดครับสักพักแกดึงประตูออกมาแล้วแกก็วิ่งออกมาร้องดังมากนะครับ แต่มันแปลกตรงที่ว่า ร้องดังขนาดไหน มันไม่มีใครเดินกลับมาเลยไม่มีใครมาดาวดูดำดูดีครับวิ่งออกไปนอก ก็ไม่มีใครสักคนหนึ่ง มีไฟห้องแกห้องเดียวที่เปิด ไอ้ 4-5 ห้องที่อยู่ด้านข้างปิดไฟมืดหมดไฟหน้าห้องนะ แกมายืนตรงนั้นและแกก็นึกว่ากูไม่ได้เอาอะไรออกมาเลยทั้งโทรศัพท์ทั้งกระเป๋าตังค์ทั้งสามีกูก็ทิ้งไว้อย่างนั้น พักเดียวครับไม่ถึง5 นาที เสียงพี่กรร้องเฮ้ยผีหลอกผีหลอกเปิดประตูตึ้งวิ่งออกมาเฮ้ย อีใหม่ทิ้งกูทำไมเนี่ยมึงทิ้งกูทำไมเปิดประตูรถเปิดประตูรถนะครับก็ ไขกุญแจบิดออกมาถอยหลังออกมาพักเดียวครับพี่ตัวพี่ใหม่ก็ขึ้นรถไปสักพักหนึ่งอ่ะพี่ใหม่ก็จับแขนพี่กรณ์พี่กรณ์ใจเย็นพี่กรณ์ใจเย็นเดี๋ยวรถตกข้างทางขับดีๆขับดีๆใจเย็น พี่กรณ์ขับรถออกมาจากตรงนั้นแล้วบอกใหม่พาพี่มานอนที่ไหนเนี่ยผีหลอกพี่เมื่อกี้เนี่ยผีอะไร ก็ผีมันชะโงกหน้ามาแล้วสักพักหนึ่งอ่ะมันมาหายใจที่หูพี่ก็คิดว่าเป็นใหม่พี่ก็เลยดุมัน พักเดียวครับพี่หันหน้าไป มันเป็นหน้าใครก็ไม่รู้ น่าเกลียดน่ากลัวมากพี่ก็คิดว่าพี่ฝัน พี่ก็เลยเอามือตบหน้าตัวเองปรากฏว่าพี่ไม่ได้ฝัน แล้วมันก็มีเสียงพูดมา ออกไป เท่านั้นแหละพี่ก็วิ่งออกมานี่แหละ ใหม่ก็บอกว่าพี่ส่างเมาใช่ไหมพี่ หนูอะทั้งเรียกพี่ทั้งเอาเท้าถีบพี่ทุกสิ่งอย่างหนูปลุกพี่หมดแล้วแต่พี่ก็ไม่ตื่นจะให้หนูทำไงล่ะผีมันหลอก แล้วเอ็งบอกว่าผีไม่มีจริงในโลกนี่มันผีใช่ไหมผีผีนะครับ ก็ขับกันออกมา ก็ตัดสินใจว่ากูขับไปตรงไหนก็ได้ที่มันมีแสงไฟครับ ก็ไปเจอแสงไฟครับ ข้างทางแล้วก็เป็นปั๊มหลอด แต่เขาปิดแล้วนะปั๊มหลอดนี่เขาปิดแล้วนะครับแต่เขาเปิดไฟอยู่ดวงหนึ่งเป็นดวงยาวๆครับ สองคนเนี้ยก็ไปจอดรถตรงนั้นนะครับพอรถมันดับเนี่ย นะครับก็สตาร์ทเครื่องไว้แล้วพอไปจอดตรงนั้นสักพักหนึ่งฮะได้ยินเสียงคนที่อยู่ข้างในก็คิดในใจว่าเขามาเติมน้ำมันหรือเปล่านะครับแต่เนื่องด้วยมันก็ยังดึกแล้วนะครับมันตีสองตีสามแล้วนะครับตีสองแล้ว เขาก็เปิดแผงมานิดนึงแล้วก็ชะโงกหน้ามาดู ก็มีเสียงคุณลุง เอ้ามาเติมน้ำมันเหรอ ปั๊มมันปิดแล้วนะ สักพักเสียงพี่กรณ์บอกว่าอ๋อคุณลุงผมไม่ได้มาเติมน้ำมันหรอกผมขอจอดนอนหน่อยตรงนี้ ผมเจอผี คุณลุงบอก เอ้าไปเจอผีที่ไหนกันมาแล้ว ก็เจอผีที่โรงแรมอะไรก็ไม่รู้นะตรงนั้นน่ะ สักพักคุณลุงก็ปิดเลยปิดแผงเลยฟึบแล้วก็เข้าไปเลย สักพักพี่ใหม่บอกอะไรวะ แทนที่จะตอบเราหน่อยอยู่ดีๆปิดไปเลยนะครับสองคนนี้ก็นอนที่รถครับ ยันเช้า แล้วสิ่งที่ไม่ได้ไปไหนเพราะอะไรไหมครับ กระเป๋าตังเสื้อผ้าอะไรต่างๆนานาทิ้งไว้นั่นครับออกมาตัวเปล่านะครับยังดีที่พี่กรณ์ยังมีสติครับหยิบกุญแจรถออกมานะครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เอาออกมาเลยโทรศัพท์ตัวอะไรก็ไม่เอาออกมาครับ เช้าขึ้นมาด้วยความเพลียนะครับแล้วก็ประกอบกับแอลกอฮอล์ด้วย นะก็เสียงเคาะกระจกก๊อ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 กพอไปบังหน้าร้านเขาไปจอดไอ้ตรงที่เขากำลังจะหมุนไอ้ปั๊มหลอดอ่ะ ก็เป็นคุณลุงท่านเดิมครับแกก็ออกมา แล้วบอกว่าเอ้าเดี๋ยวขยับรถหน่อยเดี๋ยวฉันจะเปิดร้านแล้ว สักพักพี่ใหม่ก็ยกมือไหว้ก็สวัสดีก็บอกว่าคุณลุง หนูขอโทษนะหนูมานอนตรงเนี้ยเดี๋ยวหนูขยับรถให้แล้วก็ปลุกพี่กรณ์ก็ขับรถเลื่อนไปนิดนึง สักพักคุณลุงก็บอกว่า เมื่อคืนเนี่ยไปนอนที่ไหนกันมาเนี่ย อ๋อไปนอนที่โรงแรมตรงนี้ครับที่เป็นม่านรูดอ่ะ โอ้โห เอ็งไปนอนได้ไงวะ ม่านรูดนั้นน่ะ แทบทุกห้องเลย มันมีผี ฮะ ม่านรูดนั้นแทบทุกห้องมันมีผีหมายความว่าไงคุณลุง ก็เขาพาผู้หญิงเข้าไป แล้วเขาก็ไปทำโน่นทำนี่กัน แล้วบางทีเนี่ยมันก็มี ชายรักชายอ่ะ ก็เข้าไปแล้วก็เกิดการฆ่ากันในโรงแรมแห่งนั้นแหละ และที่สำคัญไปกว่านั้นน่ะใครที่เข้าไปก็เจอดี บางทีก็หนีออกมาแล้วก็มานอนตรงเนี้ยเพราะว่าตรงเนี้ยข้าเปิดไฟไว้ตลอด ข้ารู้ดีว่าถ้าใครที่ไม่ได้เจอแสงไฟอ่ะต้องมาจอดตรงหน้าปั๊มข้านี่แหละที่มีแสงไฟดวงใหญ่ หลอดใหญ่ตรงเนี้ยมันสว่างหน่อย เองก็คือหนึ่งในนั้นใช่ไหม ใช่ผมมางานบวชแล้วผมก็ไม่รู้หรอกตรงไหนมันดีไม่ดีอ่ะผมเจอที่ไหนผมก็นอน ก็จำไว้แล้วกันตรงเนี้ยมันมีผีเขารู้กันดีคนแถวนี้ก็รู้ แล้วเอายังไงล่ะผมต้องกลับไปอีกครั้งครับลุง เพราะว่าผมไม่ได้เอาอะไรออกมาเลย กลับไปเถอะกลางวันน่ะมันมีคนอยู่ ส่วนมากเขาใช้บริการกันแค่หัวค่ำอ่ะ หลังจากนั้นน่ะโรงแรมนี้ก็ไม่มีใครอยู่แล้ว เองไปเถอะ หลังจากนั้นมาพี่ใหม่กับพี่กรณ์ต้องรีบขับมาที่โรงแรมแห่งนี้ครับ แล้วก็มาเจอไอ้วัยรุ่นคนเดิม ใส่กางเกงยีนสั้นๆนะครับใส่เสื้ออีกตัวหนึ่งก็เดินออกมาพี่พักเหรอพี่ อ๋อไม่ได้พักหรอกเองพาพี่ไปห้องนั้นหน่อยเมื่อคืนเนี่ยพี่หนีออกมา โอ้ยเจออะไรล่ะพี่ ก็เจอผีเนี่ยในห้องนั้นน่ะ เหรอพี่ พี่เข้าไปเลยพี่ ประตูไม่ได้ล็อกผมเห็นพี่เปิดไว้พี่เข้าไปเลย มันพูดเหมือนมันธรรมดามากเลยครับสักพักครับพี่ใหม่กับพี่กรณ์ก็รีบเข้าไป นะครับแล้วก็รีบเก็บทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจากห้องนั้น ในจังหวะนรกที่มันกำลังเก็บ มันเหมือนคนลนลานนึกภาพออกไหมครับเก็บของนั่นเอาใส่ของนี่ไอ้นั่นลืมไอ้นี่ไอ้นี่ลืมไอ้นั่นของตกไปทางนั้นตรงนี้ก็เก็บกว่าจะเสร็จเนี่ยก็ร่อไปเกือบ15นาที นะครับเก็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 บ สักพักครับ มาจากห้องน้ำ ในวันนั้นครับรีบที่สุดในโลกแกใช้คำนี้ดีกว่า แกก็ไม่ได้รูดซิปครับแกก็รีบออกมาจากห้องนั้น แล้วมันแปลกไหมครับประตูที่เปิดอยู่เนี่ย นะครับมันเปิดแล้วมันก็พับไปอยู่ข้างซ้ายถูกไหมครับ พอสองคนนี้ออกมาประตูมันปิดดังปั้ง แล้วสองคนนี้ก็มางานบวชครับ แล้วก็มาเล่าให้น้องปิมฟัง น้องปิมด้วยความที่ตัวเองครับก็เรียนหนังสือที่นี่นะ แต่เนื่องด้วยก็ไปทำงานกรุงเทพหลายปีก็ไม่รู้ว่าตรงไหนไปตรงไหนแล้วครับก็พยายามไปสืบถามข้อมูลก็ไม่มีใครรู้จักว่าไอ้โรงแรมเนี้ยมันคือตรงไหนอะไรยังไงนะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับมันเกิดขึ้นกับคุณใหม่ และนี่คือครั้งแรก ที่เจอผี ส่วนพี่กรณ์เองนี่ครับก็คือครั้งแรกเหมือนกันที่เจอผี นะครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ชื่อเรื่องว่ามันอยู่ในนั้น